ท่อนฮุกการเมืองโดยแจ็ค ลัสเซล ยืมมือฆ่าคนชำแหละพรรคปากกล้าแต่ขาสั่น ซุกตัวอยู่เบื้องหลังผลักดันเด็กเดินหน้ากัดเซาะล้มล้างสถาบันแทนตัวเอง ถึงวันนี้ถ้าใครยังมองไม่ออกว่าประเทศไทยของเรามีพรรคการเมืองอยู่หนึ่งพรรคที่เกลียดชังสถาบันกษัตริย์เข้ากระดูกดำและจ้องจะล้มล้างทำลายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีโอกาสก็ต้องบอกว่าเป็นคนไทยที่บ้องตื้นและเบาปัญญามากแต่พรรคการเมืองรวมทั้งสสของพรรคนี้ไม่กล้าเดินหน้าจัดการสิ่งที่ตนเองอยากกำจัดตรงๆก็เลยต้องใช้วิธียืมมือคนอื่นฆ่าและหนึ่งในเหยื่อที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือมาตลอดหลายปีก็คือเหล่าบรรดาเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวที่เปราะบางทางความคิดเด็กที่ขาดการเอาใจใส่เลี้ยงดูจากครอบครัวอย่างถูกวิธี เด็กอยากเด่นอยากดังและเด็กที่มีพื้นฐานทางธรรมที่ต่ำกว่าปกติจะถูกล้างสมองให้ออกมาทิ่มแทงสถาบันที่คนไทยรักแทน ซ้ำยังมีกลุ่มทุนต่างชาติที่อยากเห็นสถาบันกษัตริย์ไทยพังพินาศคอยอัดฉีดเงินหนาๆผ่านคนไทยสันดานชั่วจำนวนหนึ่งให้มาปั่นป่วนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มีพรรคการเมืองพรรคนี้เกิดขึ้นในบ้านเราสังคมไทยมีแต่ความวุ่นวาย เด็กวัยรุ่นวัยเรียนมีนิสัยก้าวร้าวไม่เคารพในกฎกติกาของสังคมโหยหาแต่ความเท่าเทียมจอมปลอมดังที่พรรคการเมืองพรรคนี้ยัดข้อมูลที่ผิดเพี้ยนใส่หัวเด็กให้กล้าทำในสิ่งที่ผิดโดยเฉพาะการยุยงให้เด็กจงเกลียดจงชังสถาบันเบื้องสูงเพื่อที่จะใช้เด็กออกนอกหน้าเป็นพลังขับเคลื่อนให้ตนเองบรรลุเป้าหมาย แต่แผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ใครคิดคดทรยศสถาบันอันเป็นที่รักของคนไทยก็จะมีอันเป็นไปเสียทุกรายเด็กวัยรุ่นจำนวนมากรวมถึงสสเลวๆจากพรรคการเมืองพรรคนี้โดนคดี112นับไม่ถ้วนเด็กจำนวนไม่น้อยก็ต้องติดคุกต้องเสียอนาคตและอีกมากกำลังรอการตัดสินของศาลไม่กี่วันที่ผ่านมาหนึ่งในเด็กสาวที่เคยถูกคดี112และเคยได้รับการช่วยเหลือจากนักการเมืองโรคจิตจากพรรคล้มสถาบันพรรคนี้ได้กระทำการเหิมเกริมหนักกว่าเก่าด้วยการขับรถบีบแตรไล่จี้ขบวนเสด็จพฤติกรรมที่เห็นทำให้คนไทยที่รักสถาบันเกินจะทนไหวอีกต่อไปแต่นักการเมืองพรรคนี้แต่ละคนกลับให้สัมภาษณ์ในเชิงเข้าใจที่เด็กกระทำเช่นนั้นไม่มีสักคนที่จะบอกว่าการกระทำเช่นนี้ผิดเปลือยให้เห็นชัดเจนว่าทุกคนในพรรคนี้เป็นกลุ่มคนที่เป็นอันตรายต่อสถาบันไทยอย่างไม่ต้องสงสัยแจ็ค รัสเซล
กรณีของการยื่นญัตติการจัดการขบวนเสด็จเข้าสภาเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยเห็นการค้านที่มันน่าหมั่นไส้ขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมฟ้าครามนะครับ วันนี้เลยจัดเสื้อม่วงทั้งแผ่นดินมาให้สักหนึ่งกลุ่ม
ประเด็นก็คือมันยังมีความรุนแรงถ้อยคำอีกจำนวนมาก ที่ถูกเอื้อนเอ่ยผ่านบุคคลสำคัญจำนวนมากแม้กระทั่งรัฐมนตรีช่วย มหาดไทยท่านชาดาชัยเศรษฐ์เพราะว่าท่านกำลังปลุกปั่นให้สถานการณ์มันร้ายแรงเกินกว่าความเป็นจริงมาก
ก้าวไกลเขาไม่สนใจอะไรแล้วครับไม่สนใจสถาบันไม่ได้สนใจหรือใส่ใจในองค์สมเด็จพระเทพอะไรแล้วครับเขาก็เพียงแต่ต้องการที่จะชนะการเลือกตั้งให้ได้ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนแม้แต่พระมหากษัตริย์สถาบันหรือสมเด็จพระเทพ และยังคงพูดในสภาเพื่อนำไปสู่การยกเลิกหรือว่าแก้ไขในมาตรา 112 แล้วก็นิรโทษกรรม 112 ด้วยนะครับโดยอ้างว่าถูกกดดันไม่ได้รับการพูดคุยไม่ลดไม่ละไม่เลิกและก็ยังคงเป็นนโยบายหลักของก้าวไกลต่อไปแต่ก็ยังคงพร่ำบอกคนที่หลงเชื่อด้วยถ้อยคำที่สวยหรูว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงและก้าวไปข้างหน้า ในการชี้นิ้วไปที่คนอื่นโทษคนอื่นแต่ว่าหารู้ไหมว่าอีก4นิ้วเนี่ยมันชี้กลับเข้ามาหาตัวเองเรียบร้อยแล้วโทษรัฐบาลในการไม่บริหารจัดการในเรื่องของมาตรา 112 หรือการนิรโทษกรรม 112 ให้เอากลับมาคุยกันในสภาทำให้มันเกิดสังคมมีความขัดแย้งแล้วก็ทนไม่ได้จะต้องออกมาเรียกร้องตามสิทธิเสรีภาพโทษกลุ่มสปปสโทษกลุ่มอาชีวะราชภักดีบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นพวกก่อความรุนแรงทำให้ผู้คนเนี่ยหวาดกลัว แต่กลุ่มทะลุวังทะลุถุงเนี่ยทำให้องค์สมเด็จพระเทพของเราเนี่ยหวาดกลัวด้วยซ้ำนะแถมต้องระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยด้วยไม่เห็นก้าวไกลพูดสักคนเลยโทษคนที่ออกมาปกป้องสถาบันบอกว่าทำไมพวกคุณเนี่ยไปผลักไล่กลุ่มคนเหล่านั้นไปจนสุดทางโทษมันทุกอย่างแต่ไม่เคยโทษแล้วก็ไม่เคยสำนึกที่ตัวเองหยุดพูดสิ ไม่ต้องพูด หยุดโอบอุ้มเชิดชูเอางี้นะ ผมยังไม่เคยเห็นคุณโอบอุ้มความรู้สึกขององค์สมเด็จพระเทพเลยนะไม่เคยเห็น support พระเมตตาของท่านไม่เคยเห็นออกมา defend หรือสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเลย แม้แต่นิดเดียวแต่โอบอุ้มคนที่เป็นผู้ใหญ่วัย20 up แล้วเนาะคนที่ทำผิดกฎหมาย คนที่ก่อความวุ่นวายอยู่เสมอๆโดยเห็นว่าเป็นฐานเสียงของตัวเองโดยเห็นว่าเป็นอุดมการณ์ที่ต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของตัวเองแค่นั้นหรอคุณถึงยอมแลกการโอบอุ้ม ที่มันไม่สามารถเทียบทานกันได้เลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะคุณเข้าใจผมไหม เราโอบอุ้มในพระเมตตาของสมเด็จพระเทพอ่ะ แต่คุณ โอบอุ้มกลุ่มทะลุวังทะลุถุงนะมันจะไม่ให้สังคมเดือดดาลได้ยังไงอ่ะแล้วคุณก็ไม่เข้าใจอะไรเลยหูหนวกตาบอดสมองฝ่อหมดแล้วก้าวไกลสสอันทรงไร้คุณภาพทั้งหลายแค่นี้ยังคิดไม่ได้เลย กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเหมือนกรรมที่มันคอยดึงไม่ให้เราเลือกทางใด ถ้าจะสลัดทะลุวังทิ้งก็คงจะนิสัยแย่มากๆอ่ะแต่พอจะโอบอุ้มไว้ก็มีแต่จะทำให้ก้าวไกลมีแต่ล้มยิ่งล้มยิ่งพังลงไปการพูดในสภาครั้งนี้ผมรับไม่ได้จริงๆมันแย่มากจริงๆและการพูดของคุณในแต่ละครั้งมันกลับทำให้สังคมเนี่ยเดือดดาลมากขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณประเมินท่านชาดาผิดไปประสบการณ์คุณน้อยเกินคุณไปคุยกับท่านชาดาว่าพี่ฟังด้วยนะท่านชาดาก็ฟังฟังตลอดแหละ แต่พอขึ้นมาเนี่ยคุณเอาท่านชาดาไปแขวนก็เป็นเรื่องสิครับนอกสภาพูดอย่างพอในสภาเอาเขาไปแขวนแล้วมันเรื่องนี้มันเรื่องเซนซิทีฟมันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคม
ผมรอฟังท่านเมื่อเช้าท่านพูดกับผมว่าผู้อภิปรายพูดบอกว่าพี่ชาดาอยู่ฟังแบบผมอยู่ฟังวันนี้ผมฟังตลอดถือขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่กรรมาธิการงบประมาณก็ถือโทรศัพท์ฟังอยู่ตลอดเวลา ผมเรียนด้วยความเคารพเป็นการกระทำที่เสียหายมาก แล้วท่านประธาน อนุญาตได้อย่างไร การกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง และไม่ใช่ ลักษณะของการอภิปรายที่เชิงสร้างสรรค์พูดแต่วันนี้หัวใจความรักชาติมันเต็มเปี่ยมแต่วันนี้สิ่งที่ท่านทำขออนุญาตครับหยาบหรือไม่หยาบเลวทรามครับ
แต่ก้าวไกลยังไงก็มองไม่ออกหรอกและเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคุณเชื่อผมไหมจะยิ่งแย่กว่านี้ลงไปเรื่อยๆอีกคอยดู ตอนนี้คนที่จะต้องตั้งสติที่สุดอะ คือก้าวไกล แล้วก็เอาไอ้สติเนี้ยไปป้องปรามคนของคุณเพราะคนของคุณคือต้นเหตุของทุกเรื่องทั้งหมด #เรารักสมเด็จพระเทพ #save ขบวนเสด็จขอบคุณครับ